วุฒิสภาของฝรั่งเศสลงมติ สองร้อยสี่สิบหก ต่อ หนึ่ง ผ่านร่างกฎหมายห้ามสตรีสวมผ้าคลุมศีรษะหรือว่าฮิญาบ และแบบที่ปกปิดมิดชิดทั้งตัวหรือว่าบูกา ตามท้องถนนและที่สาธารณะ แม้ว่ามาตรการนี้จะส่งผลกระทบต่อสตรีมุสลิม ไม่ถึงสองพัน
Dans les pays
คน แต่ว่าก็ถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์
du Golfe,
ของการปกป้อง
la loi,
คุณค่าของความเป็นฝรั่งเศส
il faudrait demandons les interpréter au regard de la
ทั้งนี้การลงมติ ของวุฒิสภาซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้าย ก่อนนำมาบังคับใช้ยังต้องผ่านความเห็นชอบจากสภารัฐธรรมนูญด้วย แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะร่างกฎหมายดังกล่าวผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎร ด้วยคะแนนเสียงที่ท่วมท้นมาแล้ว และสภารัฐธรรมนูญมีเวลาหนึ่งเดือนในการประกาศคำตัดสินชี้ขาด อย่างไรก็ตามค่ะฝรั่งเศสไม่ได้เป็นประเทศแรกในยุโรปที่ผ่านร่างกฎหมายนี้นะคะ ยังมีอีกหลายประเทศโดยเฉพาะเบลเยียม ที่กำลังพิจารณาออกกฎหมายห้ามปกปิดใบหน้า ส่วนของฝรั่งเศสนั้นพรรคอนุรักษ์นิยมของประธานาธิบดีนิโคลัส ซาโกซี
Personne ne demande à voter.
เป็นโต้โผ สำคัญในการผลักดันกฎหมายค่ะ
Le scrutin est clos.
ซึ่งจะครอบคลุมถึงนักท่องเที่ยวที่เป็นสตรีจากตะวันออกกลางด้วยโดยผู้ที่ฝ่าฝืนนะคะจะต้องโทษปรับ
Nombre de votants deux cent quarante-sept. Nombre des suffrages exprimés
หนึ่ง ร้อยห้าสิบยูโร
deux cent quarante-sept.
หรือ ราว ห้าพัน
Majorité absolue des suffrages exprimés
บาท แล้วก็จะถูกนำตัวไปอบรม Citizenship Class ที่ครอบคลุมถึงสามีพี่ชายน้องชาย
cent vingt-quatre. Pour l'adoption deux cent quarante-six, contre
ที่บังคับให้สตรีสวมฮิญาบหรือว่าบรูก้านะคะ
un. Le Sénat a définitivement adopté le projet de loi.
โดยมีโทษ ปรับสามหมื่น ยูโร หรือกว่าหนึ่ง
Je pense que le Sénat peut s'enorgueillir
ล้านบาท และจำคุก หนึ่ง ปี
de la façon
แต่ว่าโทษจำและ ปรับจะเพิ่ม
dont ce débat a été mené dans l'hémicycle.
ขึ้นเป็นสอง เท่าค่ะ ในกรณีที่ ผู้ถูกบังคับ
Et je crois tout simplement que ce soir, la République peut être
เป็นผู้เยาว์